สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive ครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาลง raid boss KAITEN FX นะครับ MK0 ก็จะเป็นขบวนการเซนไตซูชิแมนนะครับ ก็ มาดูกันที่ทีมก่อนละกันว่าใช้อะไรบ้างนะครับ <coughs> ทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีตามนี้ โดยที่ damage หลักเนี่ยจะเป็นฮินะชุดว่ายน้ำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า <laughs> น่าจะ ลากเลือดนะครับ ยากมาก ไม่แทบจะผ่านไม่ได้เลย คือเคยเห็นคนผ่านได้โดยไม่มีฮินะนะ แต่ว่า ตัวละครเขาอะจะเป็นแบบ 5 ดาวเวลตันทุกตัวเลยนะครับ ของคือน่าจะจัดเต็มทุกตัว ซึ่งผมไม่ได้มีระดับนั้นด้วย ก็คงไม่ได้มาลงให้ดูแบบนั้นนะครับ จะมีฮินะนะครับ มีซึบากิมาดึง damage นะครับ แล้วก็ มีชุนมาช่วยเร่ง หลอด skill บวกกับชุนเนี่ยมี skill ยิงตัวขนาดกลางนะครับ แรงขึ้นก็ ใช้กับซูชิแมนได้นะครับ เซริกะตำแหน่งเซริกะเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะใช้มุสกิแทนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามุสกิ ระเบิดไม่ค่อยโดนเลยนะครับ ระเบิด skill พื้นฐานนะ ถ้าโดนได้เยอะๆก็อาจจะเอาลงอยู่หรอก แต่ว่ามันไม่ค่อยโดนครับ มันเล็งยากนะครับ ถ้าเกิดใช้ทีมประมาณนี้ แล้วก็ฮิบิกิครับ <coughs> โดยที่ concept ก็คือ เราต้องเอาเซรีนาเนี่ยดึงซึบากิ ไป จุดจุดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ซึบากิใช้ skill แล้วก็ดึง ให้ซูชิแมนเนี่ยมันมารวมกันประมาณหนึ่งเพื่อให้ skill โดนได้ทุกตัวนะครับ ให้ฮิบิกิระเบิดโดนได้ทุกตัว อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองลงกันดูเลยแล้วกัน นะครับ <coughs> สิ่งสำคัญนะครับฮินะต้องยิงโดนทุกตัว โดยที่ เริ่มมาเนี่ยโดนทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวนะขอลดเสียงหน่อยวะ ซึ่งคิดว่าไอ้มันอยู่ที่ตำแหน่งการวางทีมนะครับ ซึ่งแต่ละทีมแต่ละตัวละครเนี่ยวางไปแล้วมันจะได้ผลไม่เหมือนกัน อาจจะต้องไปลอกของคนที่อันดับสูงๆด้วย อย่างของผมเนี่ยผมก็ลองมั่วๆเอาจนมันได้ประมาณเนี่ย ฮินะถึงจะยิงโดนทุกตัวนะครับ อ่ะทีนี้เอาเซรีนะดึงซึบากิมาประมาณนี้นะ ฮีนะมาแล้วไอ้เนี้ยอย่างเนี้ยโอเคคือยิงโดนทุกตัวนะครับ ได้ <coughs> คือบากิดึงนะครับเนี่ยจะเห็นว่าตัวสีดำมันเดินเข้ามาทีนี้ นะครับเรามาลองดูว่า skill โดนทุกตัวไหม ถ้าอย่างนี้โอเคนะครับฮิบิกิระเบิดโดนได้ทุกตัว ประมาณนี้ สำหรับผมนะถึงจะผ่าน
先生の敵は
ซึ่งมันก็
許さない。
ลำบากพอสมควรนะ
大事に使ってくださいね。
เดี๋ยวขอเร่ง skill ก่อนก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คือบากิเนี่ยควรจะ ใช้ skill ดึงความสนใจของ พวกซูชิแมนก่อนแล้วค่อยเอาฮีนายิงนะครับไม่งั้นบางทีโดนอย่างฝั่งซูชิแมนเนี่ยมันก็มี skill ดึงความสนใจเหมือนกันมันมี provoke นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ดึง aggro อ่ะแล้วมันทำให้ฮีนะ skill ไม่จบไม่ skill ของฮีนะไม่จบแล้วทำให้ damage หายนะครับเพราะงั้นผมจะรอ skill ประมาณ6หลอดก่อนนะครับ จากนั้นผมใช้ของซึบากินะครับดึงแล้วก็เอาฮีนะยิง ตามนะครับ
トレーニングとはいえ、
follow up
容赦はしない。
เสร็จแล้วก็วนอย่างนี้ครับวนไปเรื่อยๆเลย ให้โดนทุกตัวนะครับ
それなりに
แล้วก็เซรีนาคอยเลี้ยงเลือดให้ซึบากินะครับเพราะว่า damage พวกนี้มันไม่ใช่เล่นๆนะ โดนแรงนะครับ รอ6หลอดเปิดปุ๊บ ฮีนะ ตามนะครับ แต่ว่าก็ยังนะครับ มีโอกาสอยู่นะว่า damage ไม่ทันเพราะคีไม่ออกอะไรเงี้ย ผมเคยเจอนะ ต้องคอยเช็ควินาทีนะครับถ้าเกิดไม่ทัน ถ้ามองแล้วยังไงก็ไม่ทันก็ รีเล่นใหม่นะครับเนื่องจากว่า ผมบอกเลยถ้าเกิดคุณ ฆ่าไอ้พวกเนี้ย ฆ่าพวกเนี้ยไม่ตายในทีมเดียวเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจบ EX Raid Boss ตัวนี้นะครับ เฮ้ยโดนดิ เปลี่ยนตำแหน่งไงวะอันเนี้ยได้ละ
先生の敵は許さない。
เหมือนเดิมรอ อันเนี้ยโดนฝั่งเราโดนไปแล้ว
私が
เมื่อกี้ skill ไม่ได้เพราะว่าโด
そろそろ諦め
น skill ดึงฝั่งตรงข้ามนะครับ
準備完了。
โดนหมดไหมโดนหมด
ターゲットへ直撃。
นี้มันเหลือ10วิโอเคอย่างเงี้ยตายนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยบางคนนะครับ สำหรับบางคนนะที่เขาจะทำแต้มสูงๆนะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะ เขาก็จะกดยอมแพ้ตรงนี้เลยนะครับเพื่อมันจะได้ไม่เสียเวลาเพราะเวลามันเหลือแค่ไม่กี่วินาที มันทำแล้วกว่าตัวละครเราจะวิ่งไปถึงบอสเนี่ยมันก็เสียไปอีกประมาณวินาทีหลายวินาทีอยู่อะบางคนเขาจะกดยอมแพ้ตรงนี้เลยนะครับเราไปเริ่มทีม2ซึ่งผม ผมจะไม่ทำเพราะว่าวินาทีผมเหลือประมาณ10วิก็ยังโอเคผมอยากให้ damage ฝั่งผมเนี่ยทำได้มากเท่าที่สุด มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่ะผมปล่อยนะ
移動する。
อันนี้แล้วแต่คนนะ ขออีนะโยนอะไรสักอย่างไป อ่ะได้สักหลอดหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ เนื่องจากว่าทีมที่เราเตรียมมาในทีมแรกเนี่ยจะเป็นอีนะเนี่ยจะเหมาะกับการยิงหมู่เท่านั้น ไอ้บอสตัวเดียวในเฟส2เนี่ยมันอีนะแทบจะ ไม่ได้ช่วยอะไร ก็คือใช้ skill EX ไม่ได้นะครับแต่ skill พื้นฐานยังโอเคอยู่ ทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูทีม2ผมใช้ประมาณ 3-4 ทีมแล้วแต่รอบนะเพราะว่ามัน
規模ですよな。
damage มันไม่คงที่นะครับ ทีม2ผมใช้ ประมาณนี้นะครับ มุสึกิก็จะช่วยใช้ skill รองไอ้ skill พื้นฐานโยนให้ได้แล้วก็อีวอรี่เนี่ยจะเป็น skill
ちょっと
รองมั้ง
変なとこ触るな。
นะครับ skill รองทำ damage ต่อเนื่องนะครับ ได้ต่อวินาทีได้นะครับยิงแล้วก็ติดสถานะ แล้วก็ damage หลักของผมเป็นอาสึสะเพราะว่าผมยัด skill ไปเยอะซึ่งที่จริงถ้า damage หลักอาจจะเป็นมุสกิอาจจะเหมาะกว่าแต่ว่า
やっぱり私が必要でしょ。
ผมวัตถุดิบผมไม่พอในการอัพ skill EX นะครับ skill แค่เลเวล3มันทำ damage ได้ไม่เยอะ ก็ผมไม่มีโคฮารุ เพราะงั้นผมต้องยืมเพื่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทีม 2เนี่ยถ้าคุณมีโคฮารุของตัวเองเนี่ย
仕方ないの。
แนะนำว่าตัวที่จะเอาลงจะไม่ใช่โคทามะแล้วจะเป็น หรืออาจจะเป็นโคทามะคู่กับฮิบิกิตัวที่ยืมเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมต้องยืมโคฮารุผมเลยเอาฮิบิกิเพื่อนมาไม่ได้นะครับ ผมก็จะลงประมาณนี้ไป โดยที่โคฮารุจะเป็นตัว heal หลัก ในการที่เวลาบอสมันระเบิด skill มาแล้วตัวละครเราจะตายทั้งทีมเลือดลดทั้งทีมแล้วก็ใช้โคฮารุ heal ได้นะครับ ทีนี้ ผมจะรอให้ มัน stun แล้วอ่ะ
びっくりさせてあげるからね。
ปึ๊บ
痛いの痛いの。回復完了。あなたの狙いはターゲット確認。
มันไม่ติด ผมอยากให้ ติดรถเกาะแล้วนะครับติดรถเกาะผมจะยิง เอาอาสึสะยิงนะครับ
してあげるからね。
นี้ยิวไปก่อน เดี๋ยวอาสึสะตาย นี่เลือดลดไปเยอะผมว่าคงต้องฮิว ตีก่อนแล้ว
何やってるのかって。
ทีนี้รีบๆวน skill ก่อนที่
狙いは
ulti ของบอสจะออกนะครับ เนี่ย ulti มาแล้ว
ガンガン撃っちゃってー。バックどんな状況でも
อันนี้ยิงเพื่อวน skill นะปกติจะไม่ใช้ skill X ของอีโอรินะ ก็ฮิวนะครับ
びっくりさせてあげるから。うるさい。やられた。見つけました。行くぞ。あなたの狙いはターゲットすべて。
ติดรถก่อนหน่อย เอาแม่งโยนไอ้นี่มาอีกแล้ว
これで痛みがなくなるはず。
ฮิวก่อน ยิงปึ๊บเอาแม่งตั้งโล่มันตั้งโล่พอดีว่ะ damage ก็จะหายไปอีก
面白い。
อ่ะอี โอ้ย ฮิว ควรจะทำให้ได้เหลือประมาณ ต่ำกว่า20หลอดนะครับ
びっくりさせてあげるからね。
แต่โดนไอ้ skill missile เนี่ยมันมีโอกาส stun ทั้งทีผมก็เลยยังไม่ออก skill นะครับ ไม่งั้นยิงไปแล้วก็ว้าว นี่โหรู้โยนให้หน่อย
びっくりさせてあげる。ガンガン撃っちゃ
เหลือ10วิแล้วเหลือ10วิ ยัดให้หมด ทันไหมวะ เหลือ21หลอด ได้อยู่มั้ง เนี่ยมัน damage มันแบบ มันแกว่งนะครับ อ่ะทีนี้ ต่อมาทีม3นะครับ ทีม3ก็เอาตัวที่ แดงที่เหลือเนี่ยมาลงผมจะเหลือประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็มีอาซึสะชุดว่ายน้ำมา มี skill ลดเกราะนะครับจะไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายนะ ทีนี้ special เนี่ย ควรจะมีฮิวหมู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมมีฮานาโกะแต่ก็อัพปันมาได้แค่นี้แหละนะก็ยังก็พอใช้งานได้นะครับแล้วก็ที่จริงมาชิโร่ถ้ามีมาชิโร่แดงนะครับเอามาชิโร่แดงลง ซึ่งผมมีแหละแต่ผมไม่ได้ปั้นไว้นะครับ ก็ ใช้เท่าที่มี จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ทีมสุดท้ายอ่ะก็จะเป็น พวกตัวละครตีสีฟ้าแล้วนะครับที่เหลือ อันนี้ก็เอาแม่งมาถึงก็สตันเลย
まだ終わらないわよ。
วางฮิวก่อนเลยแล้วกันนะ
いただけるとちょうどいい量ね。嬉しいです。
ตั้งโลอีก
覚悟しなさい。どうかっこいいです。まだ終わらないわよ。
โอเค
ありがとう。
ผมจะวน skill นะใช้ยูกะ
氷取りそう。
ใช้ skill บูกะเพื่อวน skill นะครับเอา มันระเบิดอีกแล้ว เลือดลดไม่เยอะยังไม่ต้องฮิวนะครับยัดเอา
いかがですか？
skill อื่นไปก่อนนี่มาแล้ว skill ไม้ตายนะครับ เราฮิวรอไว้ก่อนเลย
まだ終わらないわよ。
อย่าให้ตัวละครเราตายแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ไม่งั้น damage หาย
ターゲット。
設定可能。覚悟しな。まだ終わらないわよ。
ทีนี้วน skill ต่อ
計算結果
ติดตันไป
これが権力よ。まだ
จังหวะนี้ควรจะฮิวหรือเปล่าวะฮิวไว้ก่อนดีกว่าเพราะเลือดลดกว่าเกินกว่าครึ่งหลอดเดี๋ยวโดนได้ถ้าไม่ตายมัน การตายสูงนะ
ちょうどいい。
ไปเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ติดตันเอามาชิโร่ยิงก่อนโอเค
洗い流します。かっこいいでしょ。
ต้องเหลือ เลือด
対策です。
ให้ได้
まだ終わらないわよ。
ถ้าให้ดีอ่ะเหลือประมาณ5หลอดลงไปนะครับต้องต่ำกว่า10หลอดอ่ะแล้วถ้าให้ดีเหลือ5หลอดก็จะดีนะ
まだ終わらないわよ。
ตอนนี้เครื่อง ชิ้นส่วนมันเริ่มพังแล้วนะ
これが権力よ。
ต่อโล
まだ終わらないわよ。
ก็ยัดไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้เอาให้มันลดได้มากที่สุดยิ่งมันจะเป็นไปได้ ยัดไอ้นี่เรื่อยๆเลย ยิงทันไหม นับไหมวะนะ <laughs> ไม่รู้นับไหมเหลือ6หลอดก็ โอเค ไม่ได้แย่นะครับต่อมานะครับผมจะใช้ทีมที่เป็นโจมตีสีฟ้าลงนะ ค่อนข้างจะทุลักทุเลนะครับเพราะว่าตัวละครผม
お待ちしておりました。
ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะ แต่ก็ผ่านนะ <laughs> ก็ผ่านแล้วกัน เหมือนเดิมคือควรจะมีฮิวหมู่แต่ว่าตอนเนี้ยเอาที่ผมสังเกตนะพอ เลือดมันเหลือ หลอดประมาณนี้เนี่ย damage ที่ตัวบอสทำได้จะลดลงนะครับ ไม่ได้สูงเท่าเดิมนะ
かわしてみせます。身体強
ตันโอเค ผมวางอันนี้ให้นางไว้ซ่อนหลบเลยนะ skill ก็เราก็ จัดได้เลยนะ
覚悟はできていらっしゃるのかしら。
ทำให้ได้มากที่สุดนะครับ
邪魔はさせません。
ต้องฮิวหน่อยวะ
間に合ったみたいですね。
ไม่ตาย เนี่ยจะเห็นว่า damage มันไม่ได้รู้สึกว่าแรงเท่าตอนแรกที่มันใช้นะครับ ไอ้จ้า ฮิวหน่อย เหลือหลอดเดียวแล้ว ฮารุนะยัดหน่อย ล้ม เก็บเรียบร้อยนะครับ
イズナ流
โอเคมาดูสิแต้มได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่า4ทีมนะครับ
忍法勝利です。
อิชุนะผม skill level ค่อนข้างเยอะนะครับ skill พื้นฐานก็เลยทำ damage ได้เยอะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Raid Boss EX นะครับ ตัว กระบวนการเซนไต
規模として行われる
เดี๋ยวก็คือมาดูตรงนี้ได้นะครับว่าเขาใช้ทีมอะไรเล่นกันนะครับ
様々な事件の数々、シャーレに担当してほしいのです。
แต่เนี่ยจะเห็นว่ามีฮิบิกิ2ทีมนะครับเนี่ยถ้าเกิดคุณมีโคฮารุเนี่ยทำอย่างนี้ได้แล้ว damage จะสูงนะครับดัน damage ได้สูงแล้วก็ถ้ามีเนรุบันนี่เกิร์เนี่ยก็ใช้แทนซูบากิได้เลยนะครับ แต่ต้องปั้นมาพอสมควรนะผมมีนะผมและถ้าเกิดใครตามจะรู้ว่า ความเกลือผมเปิดไปจนการันตี2ตัวเลยนะครับบันนี่เกิร์ หมดไป เกือบ 7,000 นะ แต่ว่าของวัตถุดิบปั้นไม่พอนะครับผมก็เลยต้องเอาซื้อบากิมาลงไปก่อน น่าจะต้องรอรอบหน้า แล้วก็ตัว มุสกิผมนั่นแหละ skill มันไม่ได้แรงนะครับ skill นางผม up มันไม่สุดก็เลย ย้ายไปไว้ทีม2ด้วย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Raid Boss Extreme นะครับไคเต็น อ่านถูกป่าวะไคเต็น FX MK0 นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ